ตัวเชื่อมประโยคเงื่อนไข และ หรือ เครื่องหมายในการเชื่อมประโยคเงื่อนไข จะมีทั้งหมดสองเครื่องหมาย ได้แก่เครื่องหมาย ampersand สองตัวซึ่งแทน และ และเครื่องหมายไปป์สองตัวซึ่งแทนหรือ ตัวอย่าง if a มากกว่า b และ b มากกว่า c ก็จะเป็นจริงต่อเมื่อ a มากกว่า b มากกว่า c ด้วยคำสั่งและจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ if a เท่ากับห้าและ b เท่ากับ c จะเป็นจริงต่อเมื่อ a มีค่าเท่ากับห้าและ b มีค่าเท่ากับ c if b น้อยกว่าเท่ากับ a หรือ b น้อยกว่าเท่ากับ c จะเป็นจริงต่อเมื่อ b น้อยกว่าเท่ากับ a หรือ b น้อยกว่าเท่ากับ c จะเห็นได้ว่าตัวเชื่อมประโยคที่เป็นหรือ ถ้าหากมีเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเป็นจริง ก็จะทำให้รูปประโยคเงื่อนไขนั้นเป็นจริงด้วยนั่นเอง C ไม่เท่ากับ B หรือ C ไม่เท่ากับ A จะเป็นจริงต่อเมื่อ C ไม่เท่ากับ A หรือ C ไม่เท่ากับ B นั่นเอง ตัวอย่างการใช้ตัวเชื่อมประโยคเงื่อนไข if a น้อยกว่า b และ a มากกว่า ยี่สิบ ในกรณีนี้ a มีค่า สามสิบ b มีค่า ยี่สิบ a น้อยกว่า b เป็นเท็จ จึงทำให้เงื่อนไขนี้เป็นเท็จ เนื่องจากใช้ตัวเชื่อม และ ซึ่งตัวใดตัวหนึ่งเป็นเท็จ ก็จะเป็นเท็จทั้งรูปประโยคเงื่อนไข ทำให้ไม่เข้าไปทำงานภายใต้เครื่องหมายปีกกาเปิดและปิดด้านใน ลงไปปริ้นด้านล่างเลย ก็จะได้ a เท่ากับ สามสิบ b เท่ากับ ยี่สิบ ตัวอย่างต่อไป a น้อยกว่าเท่ากับ b และ a มากกว่า ยี่สิบ ในตัวอย่างนี้ a มีค่าเป็น สามสิบ b มีค่าเป็น ห้าสิบ ซึ่งเป็นค่าเริ่มต้นของตัวแปรทั้งสอง สามสิบ น้อยกว่าเท่ากับ ห้าสิบ เป็นจริง สามสิบ มากกว่า ยี่สิบ เป็นจริง if รูปประโยคนี้มีเงื่อนไขเป็นจริง ทำให้เข้าไปทำงานภายใต้ เครื่องหมายปีกกาเปิดและปิดของ if a เท่ากับ หนึ่งร้อย จากที่ a มีค่าเป็น สามสิบ กลายเป็น หนึ่งร้อย b เท่ากับ b บวก a ก็นำ b ปัจจุบันซึ่งมีค่าเป็น ห้าสิบ บวกด้วย a ปัจจุบันซึ่งมีค่าเป็น หนึ่งร้อย แล้ว รวมกันได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เก็บลงที่ตัวแปร b ดังนั้นเมื่อปริ้นบรรทัดสุดท้ายก็จะได้ a เท่ากับ หนึ่งร้อย b เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวอย่างต่อไป a น้อยกว่าเท่ากับ b หรือ a มากกว่า ยี่สิบ ในกรณีนี้ กำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร a มีค่าเป็น สิบ และ b มีค่าเท่ากับ สิบห้า เมื่อนำไปเปรียบเทียบ สิบ น้อยกว่าเท่ากับ สิบห้า เป็นจริง สิบ มากกว่า ยี่สิบ เป็นเท็จ ทำให้เงื่อนไขรูปนี้เป็นจริง เพราะใช้ตัวเชื่อมหรือซึ่งมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริง ก็จะทำให้เงื่อนไขเป็นจริงนั่นเอง เมื่อเข้าไปทำงานภายใต้ ปีกกาเปิดและปิด ก็จะได้ a เท่ากับ หนึ่งร้อย b เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวอย่างสุดท้าย a น้อยกว่าเท่ากับ b หรือ a มากกว่า ยี่สิบ ค่าเริ่มต้น a เท่ากับ ยี่สิบ b เท่ากับ สิบ ยี่สิบ น้อยกว่า สิบ เป็นเท็จ ยี่สิบ มากกว่า ยี่สิบ เป็นเท็จ ทั้งสองเงื่อนไขเป็นเท็จ ทำให้รูปประโยคนี้เป็นเท็จ ดังนั้นจะไม่เข้าไปทำงานภายใต้เครื่องหมายปีกกาเปิดและปิด ผลลัพธ์ที่ได้จะได้ a เท่ากับ ยี่สิบ b เท่ากับ สิบ